สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ก็ตีหนึ่งแล้วนะ มีธุระอีกนิดนึงนี่ธุระ นับเหรียญนะ ไว้จ่ายค่าจ้างให้ช่างเขา โอ้ยเจ็บขาไปหมดเลยเพื่อนๆนี่ นี่ก็ ที่แรกกองมันจะใหญ่กว่านี้นะผมก็ใส่ถุงเดี๋ยวจะนับก็ยังไม่หมดนะเหลืออีกเท่านี้ ก็นับต่อไปเลย นะช่วยสนใจนับหน่อยนะ ก็จะทำเป็นถุงละร้อยถุงละร้อยนะ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ก็ต้องทำแบบนี้นะ เพื่อนๆ เพราะไม่งั้นนี่ช่างก็จะ นับยาก ถ้าเราไม่ทำใส่แบบนี้นะช่างก็เหนื่อยๆเขาจะ เวียนหัวเอา เพราะว่าเวลาจ้างเขาเบิกเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องนับ ก็หยิบให้เขาเป็นถุงๆไปเลย อันนี้ไม่รู้จะได้ร้อยไหม มันมีทั้งเหรียญ สองบาทเหรียญบาท เหรียญห้าถ้าไม่ได้ร้อยก็ไม่เป็นไรเอาไว้วันหลังอีกมันก็มีทุกวันนะ หนึ่งบาทสิบบาทยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า อืม อันนี้เรียนมีเหรียญสองบาทเหรียญบาทก็รวมไปสี่สิบบาทก็เก็บเอาไว้ก่อน อันนี้ยังไม่ได้ยังไม่เข้าเขานะ มันก็จะมีทุกวัน ก็มานับกันนะ ว่าจะไม่ได้กี่บาท เอาในนี้ก็ยังมีอีก มานับกัน นี่แหละที่ว่าเขาว่าช่าง สมัยก่อนนี่เขาช่างเอานะแต่สนใจไม่มีตาช่าง ก็อาศัยนับเอาจนหัวผุเลย อันนี้ก็หนึ่งหนึ่งร้อยนะ สองร้อย สามร้อย นี่เหรียญบาทนี่ก็ ในหนึ่งร้อยเหมือนกันนะสี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน สอง พันหนึ่งร้อย พันสองร้อย พันสามร้อย พันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อยนี่เยอะเลยหนึ่งพันหกร้อยนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นี่เหรียญห้า หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย สองพัน สองพันหนึ่งร้อย สองพันสอง สองร้อยสองพันสามร้อย นี่ก็เหรียญบาท สองพันสี่ร้อยอ้าวลืมแล้ว สองพันห้าร้อยสองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย สามพัน สามหนึ่ง สามสอง สามสามสามสี่ สามพันห้าร้อยเพื่อนๆ ก็ต้องนอนนับใหม่อีกเที่ยวนะ เพราะว่าเวลา เวลา หยิบไปเลยก็ให้ให้เขานับเองเลยเพราะสมมติก็จะรู้อยู่แล้ว นับหนึ่งใหม่เลย นะ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ ห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดสามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ ในนี้สามพันห้าร้อยเพื่อนๆ นี่น้องก็มันช่วยได้นั่งนับนี่เห็นไหมมันนั่งอยู่ข้างนั่งหลับกับพับกับพ้อย มันก็จะต้องใส่ไปเรื่อยๆนะเพราะมันเหรียญเหรียญแล้วก็ อันสิบอันยี่สิบอะไรมาหมดเลยนะ ไม่ใช่อันก็ต้องนับเป็นเป็นใบนะ เนี่ยนี่อยู่ใน ก็ไม่ใช่แกล้งว่านะเนี่ย แบบเนี้ย แบบนี้ก็มี นี่ก็ต้องเอาไว้ช่างนะอันเนี้ย หนึ่งพันบาท ก่อนที่ว่าเราจะให้ของอะไรหรือว่ายังไงนะเราก็ต้องทำให้มันเรียบร้อยนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่า ขยุ่มขยุ่มออกไปนะ บางคนใช้มันก็จะลำบากที่จะใช้ ก็ต้องทำให้เรียบร้อย เพราะว่าการทำอะไรให้มันเรียบร้อยเนี่ยมันจะเป็นนิสัยนะอย่างเนี้ย แล้วก็ต้องทำให้มันเรียบร้อยนะ อันนี้นี่ก็เป็นปึกนะ ก็เตรียมไว้ให้ช่างทั้งนั้นเลย เนี่ย ไหม มันก็จะดูเรียบร้อยนะ แล้วช่างเขาก็ทำไปเขาก็เบิกไปเรื่อยๆ มันก็จะสบายตาสบายใจ อันนี้ก็เป็นส่วนเล็กๆน้อยๆที่ให้เพื่อนๆชมนะ มันจะมีรายละเอียดอีกมากมาย ฝ่าว่า ช่างจะทำข้างหน้าเสร็จนะสมใจคิดว่าเหรียญเนี่ยต้องเต็มกระเป๋าเต็มเต็มตะกร้านี่แน่เลยมันยังไม่ไหนเพื่อนๆจะได้ชมนะ เพราะว่าสมใจบอกว่ายกมุงยกมุง เสร็จก็จ่ายครั้งหนึ่ง จะเบิกได้ทีละหมื่นได้แต่ว่า ถ้าว่าจะเบิกให้มันเสร็จ เสร็จสิ้นนะก็คือว่ายกมุงก็ ลบไปทีหนึ่งลบไปทีหนึ่งอะไรแบบนี้นะ มันเป็นอะไรที่ เป็นขั้นเป็นตอนเราสนใจชอบความเรียบร้อยนะ นี่ หนักมากเพื่อนๆไลน์นี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะ สวัสดีจ้า